ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีร่วมทำบุญตักบาตรในโครงการผู้ว่าพาแต่งไทยหิ้วปิ่นโตทำบุญเกื้อกูลพระพุทธศาสนารักษาสิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดลพบุรี โดยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี และสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี ได้ร่วมกันในกิจกรรมทำบุญตักบาตรฟังธรรมในโครงการผู้ว่าพาแต่งไทยหิ้วปิ่นโตทำบุญเกื้อกูลพระพุทธศาสนา รักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพ่อค้าประชาชนและพุทธศาสนิกชนชาวลพบุรีร่วมกันหิ้วปิ่นโตอาหารคาวหวานแทนการใช้ถุงพลาสติกมาทำบุญตักบาตรถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ณวัดมณีชลขันธ์ตำบลพรหมมาศอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพ่อค้าและพุทธศาสนิกชนชาวลพบุรีได้ใกล้ชิดกันด้วยการเข้าวัดทำบุญตักบาตรฟังธรรมเพื่อน้อมนำหลักธรรมคำสอนไปใช้ในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมประจำตนพัฒนาคุณภาพชีวิตและการทำงานให้ดีขึ้นเป็นการส่งเสริมและรักษาไว้ซึ่งประเพณีการทำบุญตักบาตรให้มีสืบไปนอกจากนี้ยังมีการปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่แม่น้ำลพบุรีณศาลาท่าน้ำวัดมณีชลขันธ์อีกด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าวันพระหรือวันธรรมสวนะถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันที่พุทธศาสนิกชนจะได้ถือโอกาสไปวัดเพื่อทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์และฟังพระธรรมเทศนาแต่เนื่องจากวันพระใหญ่จะตรงกับวันทำงานจึงเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ข้าราชการห่างหายจากการเข้าวัดตักบาตรฟังธรรมในวันพระจังหวัดลพบุรีนะครับจึงได้สนับสนุนให้ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาครัฐได้เข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นการขับเคลื่อนสังคมไทยให้เป็นสังคมคุณธรรมนอกจากนี้เป็นการสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนเลิกใช้ถุงพลาสติกและโฟมโดยการใช้ปิ่นโตใส่อาหารแทนการใช้ถุงพลาสติกอีกช่องทางหนึ่งด้วยครับ